เดี๋ยวลองกดสัก10โล ไปได้กี่โลแล้วจากการกดนิโลจากคราวก่อน 15 20 25อ่ะ30โล มาไหม ฟิตมา ปึ๊บ อะไรจะมาหนอ ใครจะมา เคอฉิงมา หลุดเลด อ้าว โอ้โห ตะละหลิงตึงตึง เอาละครับผม เนี่ย ลาเวน กดไปทั้งหมดกิโล เช็คก่อน เอาละฮะ เรามานับมาดูนะฮะว่าไปกดไปทั้งหมดกิโลนะจากการสุ่มตัวละครในรอบนี้นะ ก็5แล้วนะ10 15 20 25 30 30 30โล นะฮะกดไปอีกเป็น40โล40โล นะฮะ กิจกรรมตู้อธิษฐานตัวละครนะฮะการุณบริสุทธิ์นะครับโอกาสนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับในการอธิษฐาน10ครั้งนะฮะหรือแบบแผ่วนะฮะ หมอไปนะฮะล้อมจิตรวมชีพ ได้ตัวละครแล้วคือยังไม่รู้เลยว่าเฮียแกทำอะไรได้นะแต่เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผม <laughs>